สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ถ้าคุณและเขาได้เจอกันอีกครั้งจะเป็นยังไง คลิปนี้จะเหมาะกับคนที่ห่างหายกันไป ไม่ได้พบ ไม่ได้เจอ ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อกัน สักพักหนึ่งหรือว่าอาจจะนานแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ ยังคบหากันดีอยู่ รักกันดีอยู่ คุยกันทุกวันอย่างเงี้ย คลิปนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณ ถ้าคุณและเขาได้เจอกันอีกครั้งจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคุณสองคนอ่ะ มันจะชัดเจนขึ้น ถ้ามันเคยคลุมเครือ มันเคยมีอะไรที่ไม่ชัดเจน หรือมีอะไรที่ไม่แน่นอนนะคะ มันจะมีการเปิดอกเปิดใจคุยกัน ถ้ามีโอกาสได้เจอกันนะ แล้วการพูดคุย การเปิดใจคุยกันอ่ะ มันจะเหมือนไปปลดล็อกหรือไขความลับความรักอะไรในใจของคุณสองคนน่ะ ทำให้ บรรยากาศมันดีขึ้นกว่าเดิม มันไม่อึมครึม มันไม่หม่นหมอง แล้วก็ไม่ต้องคิดไปเองอีกแล้ว บางทีเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าอะไรที่เคยคิดไปเอง เคยคิดลบ เคยเข้าใจผิด เคย คิดนู่นนี่นั่นไปเอง ตัดสินใจไปเอง มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด แต่มันดีกว่าที่คิด เช่น คุณอาจจะเคยมองว่าเขาไม่สนใจคุณ เขาไม่แคร์คุณ เขาไม่รักคุณ ไม่ห่วงใยคุณ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พอได้มาคุยกันจริงๆอ่ะ มันเกิดความเข้าใจแล้วมันคลายปมในใจของคุณไปหมดเลย แล้วทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ ทำให้คุณได้รู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงว่าตอนนั้นทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ทำไมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันถึง เป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ย แล้ว พอได้คุยได้เคลียร์ได้เปิดใจอะเหมือนยกภูเขาออกจากอกทั้งคุณและเขา ต้องบอกอย่างนี้นะ ถ้าใครที่กำลังรอคอย ใครที่กำลังอดทนรอคอย แบบ ไม่ยอมเปลี่ยนใจอะหรือว่ามีความรู้สึกว่า ลืมคนคนนี้ไม่ลง ตัดใจไม่ได้ move on ไม่ได้สักที การรอคอยของคุณน่ะ มันเป็นผลนะ เรียกว่าคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะว่า ถ้าได้เจอกันอีกครั้งนี้ค่ะ มันจะ ทำให้คุณกับเขาอ่ะ ปรับตัวเข้าหากันได้ ต่อให้จะมีเรื่องของความแตกต่างหรือทัศนคติอะไรที่ไม่ตรงกัน ที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นปัญหา มันจะกลายเป็นว่าโอเคเข้าใจกัน ปรับตัวเข้าหากันหรือไม่บางทีต่างคนต่างเติบโต ต่างคนต่างคิดได้ คือมันมีเวลาที่แยกย้ายกันไปไอ้ช่วงที่แยกย้ายกันไปอ่ะ มันได้ไปคิด มันได้ไปไต่ตองทั้งคุณทั้งเขา เพราะฉะนั้นต่างคนก็เหมือนไปตกผลึกของตัวเองมาค่ะ แล้วก็พอมาเจอกันอีกเนี่ย เหมือนเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ เพิ่มขึ้นทั้งสองคนได้มาคุยกัน มันก็เลยเข้าใจกันง่าย จูนกันง่ายขึ้น แล้วทีเนี้ยไอ้ที่เคยเป็นปัญหาความแตกต่างทางด้าน ไลฟ์สไตล์บ้าง ความคิดบ้าง ทัศนคติบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการเป็นความเป็นอยู่ต่างๆ ที่มันเคยเป็นปัญหา มันกลับกลายเป็นว่าโอเคไม่เป็นไร เราปรับได้ เราก็แตกต่างอย่างลงตัวได้อะไรแบบเนี้ย นะคะ แล้วมันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์เนี้ยจะพัฒนาไปเป็นคนรักที่อยู่กันแบบยาวๆ ไม่ใช่แบบมามาหายหายหรือว่าคบกันแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็เลิกกันอีก ห่างหายกันไปอีก แต่ครั้งเนี้ยถ้าได้เจอกัน แล้วกลับมาคุยกันแบบ จริงๆจังๆอะนะ มันมีโอกาสที่จะเป็น long term relationship อะค่ะ คืออยู่กันไปยาวนานจนถึงขั้นแบบ น่าจะได้ลงเอยกันเลยด้วยซ้ำอะไหนดูซิ ใช่ ใช่เลย เนี่ย ได้ลงเอยกันแน่นอนอะถ้าสมมติว่าครั้งเนี้ยได้เจอกัน แล้วคุยกันแบบเปิดอกเปิดใจ คุยกันดีๆนะคะ อย่าไปใช้อารมณ์ ถ้ามีสติคุยกัน มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยดีมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกอะมันไม่ใช่แค่ long term ธรรมดานะ แต่มันเป็นการแบบเหมือนตัดสินใจเด็ดขาดครั้งสุดท้ายแล้วว่าคนนี้แหละคือคนสุดท้าย คนนี้แหละคือคนที่จะอยู่ด้วย จะเป็นสามีเป็นภรรยาในอนาคต ถึงขั้นแบบ มีการมั่นหมายจดทะเบียนสมรสอะไรแบบนี้เลยอะคือ ไปถึงขั้นนั้น แล้วก็อยู่กันจนแก่เฒ่า อยู่กันยาวๆ ถึงบอกว่าคุ้มค่าที่จะรอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราไม่ได้บอกว่า คุณจะต้องรอเขานะ ไม่ได้บอกว่า ดูคลิปนี้แล้ว คุณ จะต้องรอ เพราะถ้ารอแล้วมันมีโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกัน ได้รักกัน ได้มีความรักดีๆอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ คุณสามารถที่จะ ลองเปิดใจให้คนอื่นได้ เรียนรู้คนอื่นได้ อยากจะ move on คุณก็ทำได้ เลือกทางที่คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขที่สุด และดีกับตัวคุณที่สุดแล้วกันนะคะ อันนี้ก็ฟังเป็น แนวทาง แต่เราไม่จำเป็นที่ต้องทำตามที่ไพ่บอกก็ได้นะคะ คุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่านี้ก็ได้ คนที่เข้ากับคุณได้ดีกว่านี้ แล้วก็รักคุณดูแลคุณได้ดีกว่านี้ก็ได้ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งแล้วกัน อีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่ ไม่ได้เลิกลา ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบอยู่ห่างไกลกัน อยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย นานๆได้เจอกันที ทีนี้อยากรู้ว่าถ้าคุณและเขาได้เจอกันอีกครั้งเนี่ย ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง เรามองว่ามันจะมีการพูดคุยกันแบบจริงจังมากขึ้น ครั้งเนี้ย จะเป็นการพูดคุยที่เหมือนกับ ทำให้คุณกับเขามองเห็น เส้นทาง มองเห็นแนวโน้มในความสัมพันธ์ว่ามันจะไปทางไหนทิศทางไหน ซึ่งมันไปในทิศทางที่ดีนะคะ คือต่างคนต่างดูมีความรู้สึกที่อยากจะเดินหน้าต่อไป อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อไป ยังอยากจะมีกันและกัน แล้วก็ เหมือนต่างคนต่างจริงจังกันมากขึ้น เพียงแต่ว่า มันต้องอดทนรออีกหน่อยนะคะ อันนี้กรณีของคนที่คุยกันอยู่รักกันดีนะคะ แค่ไม่ค่อยได้เจอกัน มันอาจจะต้องใช้ความพยายามใช้ความอดทนอีกนิดนึง รอให้บางสิ่งบางอย่างมันลงตัว เช่น ถ้าคุณแบบสองคน ถ้าคุณสองคนมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ มันก็ต้องรอให้ หาโอกาสที่ใครบางคนไม่เขาก็คุณที่จะเป็นฝ่ายเดินทาง ที่จะเป็นฝ่ายmove เป็นฝ่ายย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่ เพื่อที่จะไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะมาอยู่ใกล้กัน เพื่อจะได้ดูแลกันนะคะ แล้วก็เหมือนน่าจะเป็นรอเรื่องอื่นมากกว่าที่ไม่ใช่รอในเรื่องของความรู้สึก เพราะความรู้สึกของคุณสองคนนะมันจะชัดเจนมากขึ้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไอ้เรื่องที่ต้องรอมันจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันอาจจะยังไม่ลงตัวอาจจะยัง ไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อดทนรออีกนิดก็อย่างที่บอกว่า รอแล้วมันคุ้มค่าที่จะรอ เพราะมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่มีแนวโน้มที่ดีในอนาคตได้นะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าแล้วโอกาสที่จะได้เจอกันเนี่ย เมื่อไหร่อีกนานไหม ไม่เกินพฤษภาปีหน้า ไม่เกิน1ปี ไม่เกิน1ปี ไม่เกินพฤษภาปีหน้า ประมาณเนี้ยนะคะ มีเร็วกว่านี้ไหมอ่ะ ถ้าอย่างเร็วสุดเลยนะ เร็วสุดๆเลยอ่ะ ก็ประมาณ ตุลาพฤศจิกา ประมาณตุลาพฤศจิกา ปีเนี้ย อีกกี่เดือนนะ ประมาณ2เดือน 2-3 เดือนประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้คือกรณีที่เร็วสุดแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่อะ เรามองว่ามันค่อนข้างจะนาน เราว่าเป็นปีหน้ามากกว่า โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ